ถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะสำหรับคนที่กดติดตามให้ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันกับ ไลฟ์ของช่องผมอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือการแจก3 texture ในคลิปเดียวนะครับทุกคนในคลิปนี้ก็จะเป็นการรวม texture 16x16 นะครับทุกคน สำหรับคนที่มือถือไม่แรงก็สามารถอยากเปลี่ยน texture อะไรอย่างนี้ก็สามารถ มาดูช่องผมได้นะครับทุกคน โอเคเลยนะหลักๆเลยใน texture นี้ที่เราเห็นชัดๆที่สุดก็คือ บล็อกหญ้าเขียวทั้งบล็อกครับทุกคน ตรงแถบ hotbar มี เลขบอกนะแต่เป็นเลขโรมันเนาะ1 2 3 IV V V I V I I V I I แล้วก็ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวลอง มันชื่อเลขอะไร IX เหรอ โอเคน่าจะสูงสุดแล้วมั้ง ก็คือ9อะ โอเคเดี๋ยวเรามา รีวิวคร่าวๆหน่อยแล้วกันนะทุกคนว่า มันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าก็เหมือนจะเปลี่ยนไปไม่มากนะครับทุกคน แต่ก็จะมีในด้านของอุปกรณ์นะ texture ที่เปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะทุกคน ก็อย่างว่านะมันคือ 16x16 นะครับทุกคน texture ธรรมดาเราก็เป็น 16x16 นะ โอเคเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงของดาบ Netherite อยู่นะทุกคนเดี๋ยวออกมาให้ดูชึบ ก็พวกอุปกรณ์ก็จะเปลี่ยนไปทุกคนจะ มีความแบบสวยงามขึ้นนะในความรู้สึกผมเนาะ อันนี้เป็น texture ของดาบ Netherite นะทุกคนอันนี้ดาบ diamond เนาะ ถ้าดูอย่างนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยครับทุกคนต้องดูทรงนี้นะมันจะสวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น map ที่ผมเคยเล่นเอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน 1.16 นะครับทุกคน แต่ถ้าใครจะโหลดแบบนี้ไปต้องเป็นเวอร์ชัน 1.17 นะถึงจะเล่นได้นะเพราะว่า ผมทำการแจก map ตอนเวอร์ชัน 1.17 นะ ก็ดูแล้วอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับทุกคนไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็จะเปลี่ยนแปลงพวก อุปกรณ์ซะมากกว่านะก็คืออุปกรณ์ ให้มันแบบเท่ขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนโอเค texture แรกก็มีแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู texture ต่อไปกันเลยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนสำหรับ texture ที่2นะจะเป็น texture ที่คล้ายๆ texture Barebone นะครับทุกคนก็คือ เป็น texture ที่ ภาพออกจะเป็นแนวการ์ตูนนิดนึงเนาะส่วนสำหรับของ hotbar ก็ จะมีสีสันนะครับทุกคนส่วนสำหรับพวกพื้นพวกอะไรนี้ก็จะ เปลี่ยนไปเยอะจากเดิมนะครับทุกคน อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ก็สามารถเอาโหลดไปเล่นได้นะครับทุกคนสำหรับคนชอบอะไรแนวนี้ คือแนวการ์ตูนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคน texture ที่2ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ละในส่วนของอุปกรณ์ก็ ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนของ texture พวกอะไรก็ไม่เปลี่ยนไปมากครับทุกคน เห็นหลักๆเลยคือพวกพื้นหญ้าพวกอะไรเนี่ยจะเห็นชัดๆเลยนะทุกคน โอเค texture ที่2ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วมั้ง เพราะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับทุกคน พวกอุปกรณ์ก็ มันจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วก็ใช้ texture คล้ายๆแบบเดิมนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม โอเคสำหรับ texture ที่2ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันกับ texture สุดท้ายเลยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนสำหรับ texture สุดท้ายแล้วจะเป็น texture สำหรับการ PVP นะครับทุกคน อันนี้ก็สำหรับสาย PVP น่าจะถูกใจสิ่งนี้แล้วก็ อย่างนี้แหละครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะ <laughs> สำหรับ texture PVP ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน แต่อยู่ดีๆ ตอนนี้รู้สึกว่าโทรศัพท์กระตุกมากเลยครับทุกคน อันนี้กระตุกที่เป็นที่มือถือผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะ อันนี้นะครับผู้ชมโหลดไปก็ไม่น่าจะกระตุกอะไรนะครับทุกคน อ๋อร่วง ตกมาเฉยเลย เชียร์ทางออกมันอยู่ตรงไหนชึบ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  ชึบ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะ ผมจะได้มีกำลังใจการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ นี่เนี่ยออกเกมเลย